ไปติดตามข่าวพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสนับสนุนการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันนายคำผันโมกไทยสงฆ์นายอำเภอสบเมยผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอสบเมยนำส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนักเรียนและประชาชนจิตอาสาดำเนินกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2568 และวันดินโลกประกอบด้วยกิจกรรมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรการออกหน่วยให้ความรู้ด้านการเกษตรปศุสัตว์ประมงกิจกรรมหว่านเมล็ดปอเทืองและไถกลบแจกกล้าพันไม้และเมล็ดพันธุ์ผักโดยกิจกรรมมีวัตถุประสงค์เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงมีโครงการในพระราชดำริมากมายที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาที่ดินเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนเช่นโครงการหญ้าแฝกโครงการแกล้งดินโครงการแก้ดินเปรี้ยวเป็นต้นนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนวิถีการทำเกษตรกรรมลดการเผาในพื้นที่การเกษตรเพื่อลดผลกระทบของการเกิดฝุ่นละออง PM 2.5 สนับสนุนการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันอีกด้วยณแปลงที่ดินราชพัสดุหมู่ที่ 2 ตำบลสบเมย อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 260 นาย ทศพล บุญยพัฒน์ ผู้สื่อข่าว News24 สถานีประชาชนประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน ภาพ ข่าว สันหวัน โกกะอิน รายงาน